เกมสุดดราม่า หนึ่งร้อยแปด เหตุการณ์ในแมตช์เดียว ทีมชาติไทยพ่ายอินโดนีเซีย แชมป์ซีเกมส์ในรอบ สามสิบสอง ปี กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ ผลการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทย วันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันฟุตบอลชิงเหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศที่สนามโอลิมปิกสเตเดียม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งเริ่มแข่งเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย โดยแชมป์กลุ่ม บี ทีมชาติไทยโคจรพบกับแชมป์กลุ่ม เอ อินโดนีเซีย โดยรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของทัพช้างศึกมีดังนี้ ผู้รักษาประตูโสพลวิทย์ แบ็คขวาบุคลี แบ็คซ้ายฉัตรมงคล เซนเตอร์แบ็กโจนาธานเข็มดี และทรงชัยทองฉ่ำ แผงกองกลาง อิรฟานดอเลาะ เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ ชยพิพัฒน์สุวรรณเภสัช แนวลุกชานรงค์พรหมศรีแก้ว ธีรศักดิ์และอชิตพลคีรีรม โดยทีมชาติไทยสู้กับทีมชาติอินโดนีเซียได้อย่างสุดมันในช่วง เก้าสิบ นาทีแรก โดยลูกแรกทีมชาติไทยเสียประตูในจังหวะทุ่มไกลของอินโดนีเซีย ซึ่งทีมชาติเวียดนามเองก็เสียประตูในลักษณะนี้ให้กับอินโดนีเซียเหมือนกัน โดยลูกที่สองทีมชาติไทยเสียประตูจากการดรอปบอลของทีมชาติอินโดนีเซีย แต่กองหลังทีมชาติไทยอ่านบอลผิดจังหวะ ทำให้เบอร์เก้าอินโดนีเซีย มูฮัมเหม็ด รามาดาน ซานันตา กระดกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูทีมชาติไทยเข้าไปขึ้นนำ สองต่อศูนย์ โดยครึ่งแรกทีมชาติไทยเล่นบอลค่อนข้างกดดันเลยทีเดียว และสปีดบอลของทีมชาติไทยในช่วงครึ่งแรกค่อนข้างช้ากว่าอินโดนีเซีย เริ่มครึ่งหลังมาถึงนาทีที่ หกสิบห้า อนันต์ยอดสังวานตัวสำรอง มงเข้าไปตีไข่แตก หนึ่งต่อสอง โดยครึ่งหลังเองช่วงท้ายเกมทีมชาติไทยก็กดดันบุกอินโดนีเซียอย่างหนัก จนเกือบได้ประตูอยู่หลายครั้ง จนถึงช่วงทดเวลาในนาทีสุดท้ายก่อนจะหมดเวลา ยศกรเจ้าหนูวัย สิบเจ็ด ซัดประตูตีเสมอให้กับทีมชาติไทยเป็น สองต่อสอง จึงต้องต่อเวลาพิเศษต่อไป จากนั้นเกิดเหตุการณ์สุดดราม่ามากมาย โดยเริ่มจากอินโดนีเซียขึ้นนำ สามต่อสอง จากนั้นเกิดเหตุการณ์วุ่นวายชุลมุนกันข้างสนาม ทำให้เกิดใบแดงขึ้นกับทีมชาติไทยและอินโดนีเซีย เหลือผู้เล่นฝั่งละ สิบ คน และในช่วงครึ่งแรกต่อเวลาพิเศษ ทีมชาติไทยก็ต้องเหลือผู้เล่น เก้า คน จากการเข้าสกัดบอลของโจนาธานเข็มดี และโดนอินโดนีเซียขึ้นนำเป็น สี่ ประตูต่อ สอง ในนาทีที่ หนึ่งร้อยหก และทีมชาติไทยก็โดนใบแดงเหลือผู้เล่น แปด คน จึงถูกอินโดนีเซียปิดกล่องเป็นลูกที่ ห้า จบเกมไปด้วยสกอร์ ห้าต่อสอง ทำให้อินโดนีเซียได้แชมป์ฟุตบอลซีเกมในสมัยที่ สาม ได้สำเร็จ และเป็นแชมป์ที่รอคอยถึง สามสิบสอง ปี โดยทีมชาติอินโดนีเซียสร้างสถิติในการแข่งขันในครั้งนี้ โดยไม่แพ้ให้กับทีมใดแม้แต่ทีมเดียว โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวไทยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อแมตช์นี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้บอกว่า ไม่ต้องโทษใคร วันนี้เขามาดี เราพลาดเยอะ จ่ายบอลพลาด แกะเพจไม่ออก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เล่นบอลเหยาะแหยะกันจนเคยตัว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไร้การควบคุมอารมณ์สุดๆ ทั้งสตาฟทั้งผู้เล่น สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ควรพิจารณาโทษด้วย ผมไม่อยากดูฟุตบอลแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า นักเตะยังเด็กอาจจะมีอารมณ์บ้าง แต่ทำไมทีมสตาฟโค้ชเป็นซะแบบนี้ล่ะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยเสียประตูที่สอง เพราะเป็นการดรอปบอลจากการที่นักเตะอินโดนีเซียบาดเจ็บ เมื่อลุกขึ้นมาต้องเตะบอลคืนให้ทีมชาติไทยตามสปิริต แต่กลับแย่งบอลไปยิง ไม่ได้เป็นกติกาแต่เป็นมารยาทและสปิริตของเกมฟุตบอลไม่ควรค่ากับการยินดี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่มีสมาธิกับเกมเลย เล่นเหมือนเตะบอลตอนเย็นกับเด็กประถม เอื่อยเฉยไปหมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตัดกรรมการออกไทยก็ยังเป็นรองอินโดนีเซียมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เจอทีมอ่อนเล่นอย่างเทพ พอเจอทีมที่สูสีกันเล่นไม่เป็นเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ใครที่อวยไม่ลืมหูลืมตา ว่ายังไงบ้างครับ นี่แหละบอลสไตล์ไทยๆ ช้าๆเหนื่อยๆ สบายๆ ไม่มีความกระหาย ไม่มีความดุดัน รอวันโดนยิง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ต้องตามบอสชาตรีมาดู เพื่อใครจะมีแววไปต่อยวัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เบอร์ห้านี่มีแม็กควายเป็นไอดอลแน่เลย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ถ้าจะตีกันขนาดนี้หยุดแข่งเถอะครับ โคตรเสียชื่อเสียงของทีมชาติไทยเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หรือเพราะเจ้าภาพไม่จัดแข่งมวยไทย เลยเอามารวมกับบอลแทน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าคราวหน้าอบรมเรื่องวินัยด้วยก็ดี ไม่ว่าเด็กหรือคนโตๆก็พอกันเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เล่นมากจังหวะแถมช้า ต่อบอลก็ไม่แม่น จ่ายบอลขาดขาดเกินเกิน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยิ่งเล่นยิ่งเละ เด็กไทยชุดนี้สมาธิสั้นกว่าทุกชุดที่เคยดูมา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กรรมการอุตส่าห์ต่อเวลาให้ตั้งเยอะ เอาคืนได้แต่หลังรั่วเอง ยังจะซัดกับอินโดนีเซียอีก อุตส่าห์รักกันในเกมฟุตบอลมาตลอด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โค้ชคุมเด็กไม่อยู่เลย ทำไมไม่ห้าม จะไปรุนแรงตามทำไม คุมอารมณ์กันไม่อยู่ จนเละเสียหายโดนแดงทั้งสองคน ผู้รักษาประตูก็ไม่รู้อะไร เซนเตอร์ฮาล์ฟออกเพื่อเอาประตูมือสองลงไป มันเลยเสียสมดุลบอลตามอยู่แท้ๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หยุดเกมเหอะ โมฆะเล่นใหม่ได้ไหม สภาพนี้ไม่มีกระจิตกระใจดู ขอโทษเพื่อนอินโดนีเซียด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยอ่อนเกินไป เสียบอลกลางอากาศเยอะมาก คิดช้า ทำช้า และส่งพลาดเยอะ เตะพลาด โดนสวนง่าย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เชียร์ไทยแต่อินโดนีเซียสมควรชนะ เพราะเล่นดีกว่า ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า เพื่อนเล่นกันแทบตาย เพื่อนยิงตีเสมอให้ เจอความผิดพลาดซ้ำๆส่วนบุคคลอีก นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยเม้นต์ส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ต่างก็ตำหนิสตาฟโค้ชของทีมชาติไทย ที่ไม่สามารถควบคุมนักเตะของตัวเองได้ แถมตัวเองยังเข้าไปชุลมุนด้วยอีก นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ